สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ไอรีน มาทักทายทุกๆคนนะคะ เสียงก็ <laughs> ยังไม่ค่อย จะดีเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ก็อยากจะมาทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ นี่เป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดพันธุ์สีแดงเมล็ดสีแดงเนาะที่เพื่อนคนไทย แบ่ง เมล็ดมาให้ปลูกนะคะไม่รู้จะรอดไหมนะคะทุกคน มันเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ จะได้กินไหม ข้างบ้านเสียงดังนะคะทำอะไรสักอย่างหนึ่งดังป้องป้องแป้งแป้งนะคะ ต้นทับทิมก็ ใบเปลี่ยนสีนะคะ เริ่มแห้งเหี่ยวร่วงโรยแล้วค่ะทุกคน เหลือลูกทับทิม2ลูกนะคะ วันนี้มีแดดค่ะทุกคนไอรินออกมา นั่งรับแสงแดดนะคะ เมื่อวานไม่มีแดดเลยนะคะทุกคน หนาวเย็นเยือกมากๆเลยที่ศรีนากาแคชเมียร์ วันนี้ อากาศข้างนอกค่อนข้างที่จะ อุ่นนะคะอุ่นๆนะคะ ก็ดีกว่าหลายวันก่อนนิดนึงค่ะแต่ก็ถือว่า ยังหนาวอยู่ดีนะคะเพราะว่ามีลมหนาวพัดนะคะ นี่พวกเราคิดถึงคุณลุงมากๆเลยนะคะไม่มีคนทำสวนดูแลผักให้พวกเรานะคะ เดี๋ยวไม่กี่วันนี้ชิบูก็น่าจะ ไปรับคุณลุงที่อวันทีโพละกลับมานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกับไอรีนอีกแล้วนะคะ กับเพจคนไทยในอินเดียนะคะ ช่อง YouTube คนไทยในอินเดียคนเจียงฮายไกลบ้านนะคะ ไอรีนนั่งอยู่ <laughs> มุมเดิมนะคะ เพราะว่ามันมีที่นั่งให้นั่งตรงนี้นะคะ นั่งรับแสงแดดเนาะ อาการยังไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ เพื่อนๆเสียงก็ยัง แหบๆอยู่นะคะ ยังมีอาการเจ็บคอน้ำมูกไหลอยู่นะคะ ไอรินก็คิดถึงทุกๆคนนะคะ ไอรินก็เลยอยากจะทำคลิปนะคะ ทักทายทุกๆคนนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สุขภาพนะคะสำคัญที่สุดนะคะ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างที่ไทยนะคะ ทางภาคเหนือภาคอีสานก็น่าจะเริ่มอากาศเย็นลงแล้วนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนี้เป็นช่วงที่อันตรายมากๆเลยนะคะ ต่อร่างกายสุขภาพของเรานะคะ เพราะว่า มีโอกาสที่จะ ติดหวัดนะคะ เป็นไข้หวัดกันได้นะคะ แบบไอรีนนะคะ ทุกคน แล้วก็มันหายยากมากๆเลยนะคะ มันต้องใช้เวลานะคะ อาการไข้หวัด ทรมานจริงๆส่วนทางภาคกลางภาคใต้ก็น่าจะมีฝนตกใช่ไหมคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันทุกๆคนเลยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ จากไอรีนนะคะ วันนี้ก็เข้ามาทักทายนะคะ พูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ด้วยความคิดถึงทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่ให้กำลังใจไอรีนเนาะ ให้ไอรีนหายจากไข้หวัดไวๆนะคะ ขอบคุณมากๆตอนนี้ประเทศไทยของเราก็เปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้เข้าไปท่องเที่ยวในไทยกันแล้วนะคะ หลายๆประเทศเลยเนาะ ยังไงก็เป็นห่วงนะคะ กลัวว่าโควิดมันจะกลับมาระบาดอีกระลอกนึงนะคะ ยังไงก็ทุกคนก็ต้องระมัดระวังตัวนะคะ ให้มากกว่าเดิมนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็ต้อง save ตัวเองให้ดีกว่าเดิมนะคะ ส่วน plan กับเมืองไทยของไอรีนนะคะ ที่ไอรีน plan ไว้นะคะ ก็น่าจะประมาณมีนาคมนะคะ ประมาณเดือนมีนาไอรีนก็ จะกลับไปเยี่ยมบ้านที่ไทยนะคะ กลับไปเยี่ยมครอบครัวที่ไทยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวกำลังจะ หาตั๋วนะคะ หาตั๋วกลับนะคะ ในช่วงเดือนมีนานะคะ ค่ะ ชิบูก็อาจจะต้องกลับด้วยนะคะ เพราะว่า ชิบูนะคะ อยากจะไปใช้ชีวิตนะคะ อยู่ที่เกาะช้างนะคะ จังหวัดตราดนะคะ อาจจะไปเช่า เกสต์เฮาส์อะไรพวกห้องเช่าบ้านเช่าอะไรต่างๆนะคะ อยู่ที่นั่นประมาณสักเดือนนึงนะคะ เป็นการพักผ่อนนะคะ เพราะว่าชิบูชอบทะเลมากๆนะคะ เพราะว่าบ้านเขาที่นี่ไม่มีทะเลนะคะ ทุกคนมีแต่ภูเขานะถือว่าการกลับไทยนะคะในครั้งนี้นะคะก็เป็นการไปเยี่ยมครอบครัวเยี่ยมบ้านนะคะ ญาติพี่น้องแล้วก็ถือว่าพาชิบูไปเที่ยวด้วยไปพักผ่อนด้วยนะคะ ใครที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพนะคะ สำหรับ FC นะคะ คนไหนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็สามารถที่จะนัดเจอกันนะคะได้นะคะ ที่กรุงเทพไอรินจะ พักอยู่บ้านน้องสาวนะคะ ก็จะอยู่แถว วัชรพลนะคะ ยังไงก็ นัดเจอกันได้นะคะ นัดทานข้าวพูดคุยทักทายกันได้นะคะสำหรับ FC ที่อยู่ที่กรุงเทพนะคะ แล้วไว้เจอกันนะคะในช่วงเดือนมีนาคมเนาะยังไงไอรินจะอัปเดตอีกทีนะคะ